กลับสวัสดีค่ะสมาชิกนะคะ สวัสดีทุกคนนะ วันนี้แอดบีก็จะมาลงให้เหมือนเดิมนะคะ คือลาวสตาร์ วี ไอ พี ดาวโจนส์ วี ไอ พี แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะคะ ค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆกันนะคะ ก่อนอื่นเลยขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ ให้วิ่งหกนะ รูดสองนะคะ วิน สาม สี่ ห้า ตัววินนี้เราจะให้ทุกคนนะคะ จับมัดกันนะคะ กับตัวเด่นนะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างให้ทุกคนคัดเลขที่ตัวเองชอบนะคะ ให้เอาไปเสี่ยงโชค เจาะให้นะคะ สองห้า สามหกนะคะ เลขสามตัว สาม สี่ สอง สี่ สาม หก นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นสองนะคะ เจาะนะคะ หก สอง นะคะ เจาะซ้ำนี่นะคะ ต่อไปนี้จะเจาะให้ซ้ำนี่นะคะ ที่เหลือให้ทุกคนเอาไปจับวินเองเลยนะคะ ต่อมาเลยวิ่งนะคะ ศูนย์ ลูด สี่ วิน นะคะ ห้า หก เจ็ด ตัววินเรามัดกันเลยนะคะ เราจะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ เจาะให้คือ สี่ เจ็ด นะคะ หก เจ็ด วิ่งบนเอเลขสามตัวจะให้เป็น ศูนย์ ห้า หก นะคะ ศูนย์ ห้า หก ห้า หก สี่ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นสี่นะ แล้วก็เจาะเม็ดเดียวคือ ศูนย์ ห้า นะคะ เจาะแค่นี้นะคะ และให้ทุกคนนะคะ นำเอาตัววินไปจับกันเอาเองเลย ต่อมาเลยนะคะ จะเป็นดาวโจนส์ปกตินะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่งสอง รูดสามนะคะ วิน สี่ ห้า หก นะคะ มัดกันเลยกับตัวนี้นะ มัดกันให้หมดเลยนะคะ และคัดเลขที่ชอบออกไปเสี่ยงโชคนะ เจาะให้คือ สาม หก สอง สี่ นะคะ เลขสามตัวจะให้เป็น สอง สี่ ห้า นะคะ ห้า สาม หก วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นสามนะ เจาะเม็ดเดียวคือหกสี่ เอาตำนี่แหละเนาะคะทุกคน เจาะไปถ้าเลขไม่เข้าก็คือไม่เข้านะคะ ถ้าเข้าเจาะกี่ตัวมันก็เข้านะคะ ก็ค่ำคืนนี้ขอคนละหนึ่งไลค์อย่าลืมนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาลงนิเคอิให้นะคะ สวัสดีค่ะ